ายมากเลย
กลับมาถึงเมื่อไหร่
เมื่อตอน
เมื่อเช้า
อ๋อเมื่อเช้า
พี่นุ่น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 
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับ
รบกวนปิดด้วยนะ
เอาเหรอ เอ๊ะ มาแล้วมาแล้ว
เอาจริงเหรอ ไม่ตอบ
เรื่องราวดี
หนูถอดรองเท้าแบบ
รักทุกคนนะ ไม่พูดนะได้ไหม ให้คนสวย
มานี่มานี่มายืนนี่
นั่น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 
พี่เคอยู่ฝั่งนี้ก็ได้ครับเพราะว่าเรียนเขา
มายืนได้ไม่เป็นไรพี่มาทำมุมเลยดิ
มุมนั้นแสงได้มุมแสง
ก็ได้มุมนั้น
ได้
5 4
มาใกล้ๆมาใกล้ๆสิคะ
5 4 3 5 4ได้ยัง 5 4 3 2ล่าสุดไปช่วยน้ำท่วม
ไปช่วยน้ำท่วมมาเป็นยังไงกันบ้าง
มาเป็นไงกันบ้างครับ
เป็นไงคะ ก็ ดีค่ะรู้สึกว่าเราก็ได้เล็กๆน้อยๆแล้วก็ได้ช่วย
ค่ะไปเห็นพื้นที่มาแล้วเป็นยังไงบ้างเขาประสบปัญหายังไงต้องการอะไร
จริงๆสิ่งที่เราไปดูมาเนาะตั้งแต่วันแรกเนี่ยเราติดต่อทางหน่วยงานราชการเข้าไปแล้วก็เราก็ถามเขาว่าต้องการอะไรตอนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่น้ำกำลังท่วมอยู่
ค่ะ
แล้วก็มีบางพื้นที่กำลังเพิ่มและบางพื้นที่ก็ลดไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ได้เข้าไปเห็นช่วงที่เขากำลังอพยพ
อืม
แล้วก็ได้ทำการช่วยเหลือไปพี่พีเคก็ไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ผมเอาจริงผมไปได้แค่ ช่วยขนของแต่ว่า คนสวยคนนี้เขากลับไปรอบที่สองไปลงพายเรือ
ค่ะ
แล้วก็เอาทุกอย่าง เอาไปส่งให้กับชาวบ้านที่กำลังลำบาก ผมทำงานอยู่ที่แกรมมี่เนี่ย ไม่ได้ไปแต่จะบอกว่า ในฐานะของแฟนกันแล้วกัน จะบอกว่า ภูมิใจกับเขามาก เพราะว่า เขาไม่คิดอะไรเลยเขาลงไปพื้นที่แล้วเขาก็ไปเขาไม่ได้หวังจะต้องมีกล้องมาจากเขาขอลงไปพื้นที่ แล้วก็ลงไปช่วยทุกคน
ค่ะ
เท่าที่ทำได้
อย่างรอบแรกที่ไปเราเห็นเป็นยังไงบ้างครับสถานการณ์ตอนนั้น
ค่ะ ตอนนั้นเราเข้าไปถึงเนี่ยมันจะมีบางพื้นที่ที่ยังน้ำท่วมสูงอยู่บางพื้นที่ก็แห้งแล้วใช่ไหมคะเราก็ได้เห็นว่าบางคนเขาก็เอาของออกมาล้างเห็นความเสียหายเห็นคนที่อยู่ในบ้านลำบากแล้วก็กำลังติด ติดอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาต้องการณเวลาแต่ละช่วงเวลาของอุทกภัยเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างกันเพราะฉะนั้น อย่างรอบที่สองที่ไปเราก็จะเห็นว่า บางบ้านเนี่ยน้ำยังท่วมอยู่ บางบ้านเนี่ย น้ำแห้งแล้วน้ำแห้งแล้วกลิ่นของ พวกพืชผักต่างๆที่เคยอยู่ในฟาร์มมันส่งกลิ่นเหม็นมากแล้วเน่าแล้วปวดหัวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยก็ ไม่เหมือนกันเลยทีเนี้ยเราก็โชคดีตรงที่ว่าเราได้ไปทำ ไปบังเอิญไปกับอบต.พอดีก็เลยได้ไป แจกของแล้วก็ทำงานกับหน่วยงานภาครัฐแล้วเราก็จะได้เห็นการทำงานของเขาว่าอ๋อเขามีการกระจายพื้นที่กันเขาเรียกว่าการสื่อสารที่ดีมากอย่างนี้ดีกว่าค่ะก็แอบหายห่วงนะตอนแรกเราคิดว่าอู้แบบคนไทยจะยังไงจะได้ช่วยกันไงแต่พอไปเห็นเองแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาทำงานกันเป็นทีมหน่วยงานราชการเขาก็ทำงานกันอย่างขยันขันแข็งก็ไม่มีใครแบบ บ่นเลยทุกคนตั้งใจทำมากตั้งแต่วันแรกก็เรากะว่าเราเข้าไปเนี่ยเราเห็นคนแบบอยู่ในนั้นเต็มแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่สนามกีฬาเนี่ยแทบไม่มีคนเลยเพราะว่า คนออกไปช่วยกันหมดแม้กระทั่งบ้านของตัวเองที่โดนน้ำท่วมอยู่เขาก็ออกไปช่วยอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเหมือนว่า เราอยากจะให้คนไม่นิ่งนอนใจอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้น
และอย่างรอบสองทำไมเราถึงไป เมื่อกี้พี่เคบอกเราไปสองรอบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อย่างรอบสองเราไปอีกเพราะว่าอะไร
เพราะว่ารอบแรกเราไปแล้วเราไปค่อนข้างที่จะแบบไม่รู้แล้วเราเป็นคนที่อยากรู้เราอยากรู้ว่ามันใช่เหรอว่าทุกคนต้องการสิ่งเดียวกันจริงๆเหรอในแต่ละช่วงเวลาอะไรเงี้ยพอไปแล้วเราก็ รู้ว่าไม่แต่ละช่วงเวลาไม่ต้องการไม่เหมือนกันถ้า น้ำท่วมเสร็จแล้วก็อาจจะต้องการเรื่องของ อุปกรณ์ทำมาหากินเสื้อผ้า เครื่องนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันหายไปกับน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของยารักษาโรคแต่ถ้าในระหว่างที่ยังน้ำท่วมอยู่อาจจะต้องการอะไรที่กินได้ทันทีอะไรอย่างเงี้ยถุงดำอะไรที่สามารถที่จะช่วยให้เขา คลายทุกข์ได้ณเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมสองที่ที่ไปมีที่ไหนบ้างครับ
ประมาณ ก็แพร่ทั้งสองที่เลยค่ะก็เป็นอำเภอเมืองวันแรกเป็นอำเภอเมืองวันที่สองเป็นอำเภอลองแล้วก็มีวังชิ้นค่ะ
อืมอันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยไหมครับที่เราได้ไป ช่วยน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ย
น้ำท่วมครั้งแรกตอนนั้นเด็กมากยังเรียนอยู่เลยก็ช่วยเหลือตัวเองก่อนตอนนั้นน้ำก็เคยท่วมบ้านแล้วก็เข้าใจดีว่ามันเป็นยังไงตอนนั้นเราอยู่ในเมืองมันท่วมแป๊บเดียวแต่อันเนี้ยคือถึงคออะไรเงี้ย
อ่า
ต้องพายเรือเข้าไปแต่ว่าณวันที่เราไปมันไม่ได้ถึงคอแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า
อันนี้คือมีเรียนไปชวนพี่พีเคไปใช่ไหมครับผม
ก็เห็นข่าวค่ะแล้วก็คุยกันว่าแบบเฮ้ยเราไปช่วยเขาดีไหมเพราะเราก็เคยผ่านประสบการณ์ตรงนี้อยากให้เขา ได้เห็นด้วยแหละว่า
ไม่คือจะบอกว่าปกติเนี่ยเวลา ชาวบ้านเดือดร้อน มันจะมีเบอร์ ธนาคารให้โอนเข้าไป แล้วก็คิดว่า ทำแค่นั้น ก็ได้แล้วนะ เขามีเงินเอาไปสานต่อไปต่อหมู่บ้าน แต่พอ ไม่เรียน บอกว่าพี่ บินมาเชียงใหม่ <laughs> นั่งรถไป3 ชั่วโมงไปแพร่ ไปดูชีวิตจริงๆเลย จะเป็นยังไงโอเคเราว่างพอดีแล้วบอกว่าอะ อยากรู้ก็อยากคือเราอะโอนตังไปตลอดอยู่แล้วแต่เราอยากรู้ มันจะเป็นยังไง แล้วพอไปแล้ว ชิบหาย <laughs> ครับ มืออำเภอเมืองจังหวัดพังมากเพราะฉะนั้น แล้วพอเราได้ไปเห็นจริงๆแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ยดีใจที่ เอาจริงๆนะไปเชียงใหม่ ชั่วโมงหนึ่งบินนะ นั่งรถไปอีก3 ชั่วโมง แต่พอไปเห็นแล้วอ่ะแล้วแบบ เราก็ รวบรวมเงินจากขอบ8ซุปเปอร์คาร์ที่ เป็นประธานอยู่11 ปีแล้ว เขาก็ส่งเงินนี้เข้ามาเยอะมากเลยแล้วก็ไปซื้อของให้เขาเยอะมาก โดยที่ ผมไม่ต้องการ IG ไม่ต้องการ Facebook ไม่ต้องการเลยแค่อยากให้ คนไทยไปต่อได้ โอเคก็มีบางคนแบบถ่ายรูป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 ไม่ได้ว่าแต่ รู้สึกว่า ดีใจที่ได้ช่วย ไม่ได้เอาหน้า ดีใจที่ได้ช่วย แต่ที่ ประทับใจครั้งที่สองคือ อีก2 วันต่อมา เขากลับไปใหม่ เขากลับไปใหม่
พอดีงบเหลือด้วยเราก็เลยแบบว่าทำอะไรดีอะไรอย่างนี้ค่ะประมาณนั้นพอหลังจากที่รวบรวมกันแล้วเนี่ยมีงบเหลืออยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบไปอีกรอบนึง
เขากลับไปใหม่แล้วผมรู้สึกว่า นี่คือ คนจริงใจ ที่อยากจะช่วยสังคม ไม่ต้องการเอาหน้า ไม่ต้องการอะไรเลย ผมไม่ต้องการเอาหน้าแค่อยากแค่ช่วย แล้วเราก็รู้สึกว่าเราได้ทำส่วนหนึ่ง แล้วคุณไดแดน่ามายืนมอง ไดมา
นักข่าวท่านหนึ่ง
อะไร
มานี่
บ้าเหรอ
มานี่
เธอแถลงข่าวแต่งงานฉันถึงจะเข้า
มานี่
ถ้าเธอแถลงเฉยๆฉันไม่เข้า
มาไม่เอาไม่เอาไดมานี่มา
ไม่เอาเธอบ้าเหรอ
ไดนี่คือน้องรักผม
ให้หนูเข้าไปในฐานะอะไรคะ
ไดครับมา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 
อ่ะ
ได้
ในเมื่อพี่ไดเข้ามาแล้วพี่ไดมีอะไรสงสัยอยากถามในตัวพี่พีเคไหม มีอะไรสงสัยไหมหรือมีใครฝากถามอะไรมาไหมมั่นใจว่าในใจมันหมื่นล้านคำ
ออกอากาศได้เหรอ
เอาเท่าที่รู้สึกว่า ความเป็นพิธีกรเราสามารถสื่อสารได้
สบายดีไหมคะ
โอ้โห สั้นๆแต่ก็
ดีขึ้น มีเรียนแล้วดีขึ้น
ค่ะ
แล้วเขายืนตบหลังอยู่ตอนเนี้ย <laughs> ให้ไม่ให้พูด
ค่ะ แล้วไม่เรียนล่ะคะ โอเคไหมคะ
โอเคโอเคค่ะโอเค